กาแฟโบราณสูตรเงินล้าน by วัดคาเฟ่ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราว และการทำเงินทำอาชีพให้สำหรับคนที่กำลังมองหาอาชีพเสริมและอาชีพหลักค่ะ คลิปนี้นะคะแนะนำอาชีพที่เข้าถึงทุกคน ทุกสถานการณ์ต่างๆที่เข้ามา อยากให้รู้นะคะว่าการเปิดร้านกาแฟโบราณเป็นไปได้ง่ายนะคะ รายได้ดีเข้าถึงทุกคนทุกวัย สามารถทำเป็นอาชีพเสริมได้เลยค่ะ กาแฟโบราณเป็นธุรกิจขายเครื่องดื่มที่ใช้เงินลงทุนน้อยนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับอาชีพการขายของกินประเภทอื่นๆค่ะ และยังเลือกลงทุนได้หลายรูปแบบ เช่น ซื้อสูตรและอุปกรณ์พร้อมวัตถุดิบมาเปิดร้านโดยสร้างแบรนด์ของตนเอง หรือเลือกซื้อแฟรนไชส์กาแฟโบราณที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักอยู่แล้ว ซึ่งแต่ละแบรนด์นะคะก็จะมีเงื่อนไขหรือข้อดีข้อด้อยแตกต่างกันค่ะสามารถเลือกลงทุนได้ตามงบประมาณที่มีอยู่ ผลกำไรคุ้มค่ากว่าการลงทุน การขายสินค้าประเภทของกินอื่นๆนะคะ สินค้าประเภทอื่นๆที่ใช้เงินลงทุนในจำนวนเท่าๆกัน สินค้าไม่เน่าง่าย ไม่บูด ไม่เสียนะคะ ที่สำคัญค่ะ เครื่องดื่มของเรานะคะ ประเภทกาแฟโบราณจะเป็นเครื่องดื่มที่ชงใหม่ๆเมื่อลูกค้ามาสั่งซื้อเท่านั้น ทำให้ไม่เกิดการเสียหาย หากเปรียบเทียบกับการขายอาหารหรือของกินประเภทอื่นค่ะ ก็จะมีความเสียหายเกิดจากของเหลือของเสียนะคะ กาแฟโบราณจึงเป็นอาชีพหนึ่งที่ต้นทุนและการลงทุนน้อยค่ะ ยิ่งวิกฤตช่วงโควิดนะคะ อาจจะมีมาตรการที่ไม่สามารถนั่งดื่มกาแฟภายในร้าน หรือบางสถานที่อาจจะต้องปิดกิจการเพราะได้รับผลกระทบ สำหรับกาแฟโบราณค่ะ จึงเป็นทางเลือกที่น่าลงทุน เพราะลงทุนได้ง่ายใช้งบลงทุนไม่มากค่ะ ไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านนะคะ และไม่ต้องใช้พนักงานจำนวนมาก สามารถเปิดขายได้ภายในบ้านหรือบริเวณบ้าน นอกจากนั้นแล้วนะคะ ยังสามารถขายผ่านไลน์กลุ่ม ไลน์หมู่บ้าน แล้วจัดส่งให้กับลูกค้าตามออเดอร์ได้ค่ะวิธีนี้ไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้าน เพียงขายผ่านช่องทางออนไลน์เท่านั้นนะคะ เสน่ห์ของกาแฟโบราณอยู่ที่ความหอมของเมล็ดกาแฟ คุณภาพดีที่ผ่านการคั่วบดอย่างเหมาะสม ผสมผสานกับรสชาติความเข้มข้นกลมกล่อมของสูตรกาแฟโบราณนะคะ เมื่อเราชงกาแฟค่ะ กับน้ำร้อนๆ ชงกลิ่นหอมๆ และที่สำคัญผสมนมเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อรินผ่านน้ำแข็งบดละเอียดเติมความหวานมันด้วยนมสด จะดูดหรือจะดื่มก็ชื่นใจหายเหนื่อยกันเลยค่ะ กาแฟโบราณนะคะจึงเป็นเครื่องดื่มที่น่าสนใจ และอยู่คู่คนไทยมาช้านานค่ะ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาอาชีพอยู่นะคะ ทางแบรนด์วัดคาเฟ่ของเราก็แนะนำกาแฟโบราณถุงกระดาษนะคะ สูตรต้นตำรับเจ้าแรกดั้งเดิมกันเลยค่ะ ที่สำคัญงบการลงทุนน้อยมากๆนะคะ ยอดขายดีปังๆทุกสาขาเลยค่ะ สำหรับท่านที่สนใจเข้ามาศึกษาข้อมูลกับเราได้ที่ช่องทาง YouTube วัดคาเฟ่หรือเพจวัดคาเฟ่ต่างๆของเราได้นะคะ วิกฤตโควิดเช่นนี้ขอให้ทุกคนผ่านไปได้ด้วยดี สู้ๆค่ะ